สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาแชร์เกี่ยวกับการสร้างโลโก้ชุมนุมนะครับให้กับคุณครูนะครับเพื่อใช้ในการ เป็นโลโก้ของชุมนุมของตัวเองนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้เราไปที่ Google นะครับพิมพ์คำว่า Canva เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วให้กด Enter 1 ครั้ง หลังจากนั้นก็จะ เว็บไซต์ก็จะขึ้นมานะครับก็ให้เลือกอันแรกนะเป็น canva.com โอเคนะครับคุณจะดีไซน์อะไรนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็ให้เรา คลิกที่ช่องค้นหาตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า โลโก้ โอเคกด Enter ได้เลยครับ เมื่อเรากด Enter แล้วนะครับก็จะขึ้นโลโก้ต่างๆมากมายนะครับก็จะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเลือกตามความชอบของเราได้เลยนะครับแล้วก็ให้มันเหมาะสมกับชุมนุมของเรานะครับ อย่างเช่นชุมนุมภาษาอังกฤษ ก็จะต้องเลือกที่มันสอดคล้องกับภาษาอังกฤษชุมนุมทำอาหารชุมนุม รักการอ่านชุมนุมคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆนะครับชุมนุม เบเกอรี่ชุมนุมขนมหวานชุมนุม ช่างนะครับก็ว่ากันไปนะครับตรงนี้ก็ ขึ้นอยู่กับชุมนุมของแต่ละคนนะครับของผมเนี่ยจะยกตัวอย่างวันนี้เนี่ยเป็นในส่วนของชุมนุมทำอาหารนะครับซึ่ง เด็กๆส่วนใหญ่เนี่ยชอบมากนะครับถ้าเรามี โลโก้เข้ามาช่วยเนี่ยเวลาเราทำอาหารแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำโลโก้ตัวนี้เนี่ยเอามา เป็นผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็ติดที่อาหารของเรานะครับนำมาเป็นรายได้ให้กับนักเรียนได้นะครับ กดเข้าไป นะครับตรงนี้ ในส่วนของข้างล่างนี้นะครับก็มีเพิ่มเติมที่คล้ายกันนะครับสิ่งที่ เป็นลักษณะหมวดหมู่เดียวกันนะครับเราก็เลือกรูปแบบที่เราต้องการนะผมจะเปลี่ยนนะครับด้านบนนี้ไม่เอานะครับ ผมจะเอาแบบวงกลมนะครับเพราะว่าผมชอบ โลโก้แบบวงกลมนะครับมันจะดูแบบ ดูมีรูปแบบแล้วก็ดูมีรูปทรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ไปที่ปรับแต่งเทมเพลตนี้เอง โอเคนะครับก็ ในส่วนของฝั่งขวาตัวนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ให้เราดีไซน์นะครับพื้นที่ให้เราแก้ไขฝั่งซ้ายเนี่ยก็เป็นเทมเพลตต่างๆเผื่อว่าเรา เปลี่ยนใจนะครับอยาก เอารูปแบบอื่นเข้ามาเนี่ยก็สามารถกดตรงนี้ได้เลย แล้วก็มันจะปรากฏฝั่งนี้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดอื่นๆนะครับ องค์ประกอบตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มเติมสิ่งต่างๆเข้าไปได้นะครับ อย่างเช่นต้องการเปลี่ยนรูป เราก็สามารถ ค้นหาในช่องค้นหานี้ได้นะครับ อย่างเช่นเด็กทำอาหาร ต่างๆนะครับ ก็จะขึ้นรูปแบบอย่างนี้ขึ้นมานะ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยผมจะไม่แก้ไขแล้วนะครับ ก็คือจะใช้รูปแบบของเขานะครับ แล้วก็จะมาเปลี่ยน เทคนะครับ หรือว่าตัวหนังสือข้างล่างนี้ให้ มันเป็น โลโก้ของชุมนุมของเรานะครับ ก็ วิธีการก็คือ double click นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นลักษณะของ ตัวหนังสืออย่างนี้ขึ้นมานะครับ เราก็พิมพ์ได้เลยชุมนุม อาหาร สร้างสรรค์ โอเค ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเวลาเราดูเนี่ยมันจะเห็นเป็นเงาเงาว่า พอเราพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ มันก็จะขึ้นไปนะ เราก็กดข้างๆนี้ โอเคนะครับ ก็จะได้แล้วในส่วนของตัวหนังสือชื่อชุมนุมของเรานะครับ ชุมนุมอาหารสร้างสรรค์ ในส่วนข้างบนนี้นะครับ ก็ ของเดิมเนี่ยก็เป็น วันแต่งตั้งนะครับ ของเราก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็นอาจจะเป็นชื่อโรงเรียนก็ได้เหมือนกันนะครับ ให้มันสอดคล้องกันนะ โอเค ประมาณนี้ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วกดพื้นที่ว่างครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ในส่วนของโลโก้ชุมนุมก็จะมีชื่อโรงเรียนและก็ชื่อชุมนุมนะครับ แต่ถ้าเราต้องการใส่อะไรเพิ่มเติมเนี่ย เราสามารถค้นหาจากตรงนี้ได้เลยนะครับ สมมุติว่า ถ้าเราต้องการเป็นรูปนะครับ เราก็สามารถที่จะหาตรงนี้ลบตรงนี้ออกนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็คือการนำไปใช้ยังไงนะ โอเคนะครับ ก็ไปที่แชร์ นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ไปที่ดาวน์โหลด ในส่วนของประเภทไฟล์เนี่ย เราสามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับ JPEG PNG นะครับ PDF อะไรต่างๆ SVG นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยผมจะเลือกเป็น PNG ไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ แนะนำเป็น PNG นะครับ ต่อไปก็คือขนาดนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเป็น 500 คูณ 500 พิกเซลนะครับ มีขนาดอยู่ที่ 1 นะครับ ก็บางทีเนี่ยผมอาจจะทำเป็น ไวนิลหรือว่าอาจจะทำเป็นปริ้นที่มันละเอียดขึ้นนะครับ ผมก็อยากได้ที่มันมีพิกเซลที่มันเยอะนิดหนึ่งนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็อยากจะปรับ ประมาณ 2 นะครับ ประมาณนี้ 1,000 คูณ 1,000 พิกเซลนะครับ ต่อไปในส่วนข้างๆนี้เนี่ยก็เป็นในส่วนของ การจำกัดสิทธิ์นะครับให้กับ ผู้ใช้นะครับ ถ้าเรา เลือกได้ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้นะครับ อาจจะเป็น background โปร่งใสข้างหลังเนี่ย จะโปร่งใส นะครับ แล้วก็ บีบอัดไฟล์อันนี้ไม่ต้องก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของขนาด ก็กดที่ดาวน์โหลดได้เลยครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะ โอเค เมื่อมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันก็จะลงมาข้างล่างนี้นะครับ ลองเปิดดู เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเราอาจจะเซฟ ในขนาด ที่มันใหญ่นิดหนึ่งมันก็จะประมวลผล แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง ถ้ามันช้าเกินไปนะครับเราโอเคนะครับมาแล้วนะครับ โอเคนะครับก็สิ่งที่เราทำเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของ พื้นหลังที่มันโปร่งใสนะครับเราก็สามารถใช้ตัวนี้เนี่ยในการ เป็นโลโก้ของชุมนุมของเราได้นะครับก็ สามารถที่จะเพิ่มในส่วนของ มิติ ใหม่ๆให้กับชุมนุมของเรานะก็อันนี้เนี่ยก็เพิ่ม ความคิดสร้างสรรค์ให้กับนักเรียนด้วยนะครับแล้วก็อาจจะทำต่อยอดอะไรต่างๆเข้าไปได้อีกนะครับ โอเคนะครับก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ